ไอเราก็โดดช้าซะด้วยสิ ว้าวุ่นเลย
ลงไปหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัว
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ดูว่าเร็วอยู่นั่นเนี่ยดูแล้วบนหัวเราเนี่ย ไอ้เชี่ย บ้านผม
เต็มหมดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกระไดชั้นสองอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเราระเบิดให้เพื่อนรอแป๊บ
มาได้ปืนละ
ไหนระเบิด เฮ้ยตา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 ยระเบิดตายระเบิดใจเย็นใจเย็นตายแน่ตายแน่ลูกนี้ตายแน่ ลุ่มมง เท้าใครมาเท้าใครมา
มีมาว่ะ
เท้าใครมาเท้าใครมา ซี่ยูซี่
หน้าผมบ้านหน้าเนี่ย
ยาไหมเพื่อน โอ้โหผมไม่มียา
ว่าสีเรื่องจากไหนอ่ะ ที่โรงแรม
ซีตึกซี
ตึกก็ต้องตึกตึก
ช่วยได้ไหม
ได้ได้ได้
เอาว่าน้อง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 
โอ้ยใครมันยิงสไนใส่วะ
น้องน้อง บนตึกบนตึกนั่นเนาะ
มีสลิงอยู่ข้างบนนี้นะ
ตรงไหนวะเพื่อน
สลิงอยู่บนนี้บนนี้
มียาไหมเบอร์หนึ่ง
ก็ถามแต่เอาแล้ว
ยาเหรอมี ยาใหญ่เบิ่มเอาไหมเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวขึ้นไปเก็บให้
ชัดตึกแม่งเลยไม่มีเสร็จ ก็ถามแต่เอามันจะกันนะ
ได้ได้ได้ครับได้
เนี่ยสลิงอ่ะสลิงใครจะเอา เฮ้ยเท้ามา
เก็บไว้ผมหน่อยก็ได้
อุ้ย นี่มันจะมาลอบทำร้ายเหรอ
เย้สองตัวให้ชุบกันหมดนะ
สลิงสลิงมีใครไม่มีไหมนะโอ้ โอ้วนตึกตึก โอ้ ยโอ้โหโดนยิงหลังแตกตึง
เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
โอ้ Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ cleverpaygame.com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลา ใช้แค่เลข ID ของตัวละครเท่านั้น โปรโมชั่นเพียบ และมีแพ็คต่างๆ มากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติม มีบริการหลากหลายเกมไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย ไปช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อย
Thank you.
บ้านก่อน เอ้ามีคนหลุด มันอยู่ไหนอะเพื่อน อยู่ในตึก อุ้ยหลายตัวว่ะ อุ้ยโดดออกมาตัวนึง โดดมาแล้ว โอ้ยระเบิดพอดีเลย โอ้ไฟร่วงอีก
ตกแบบ ชั้นอยู่ชั้นบนเนี่ยชั้นสามชั้นสาม
โอ้ยน็อกโอ้ยิงมั่วน็อกเฉยเลย น็อกไปตัวหนึ่ง ชั้นสามชั้นสาม
หมดแล้ววะ ใช่หมดแล้ววะ
หมดเนาะ
โอ้โห
โอ้แล้วพวกนี้มันลมควันเนาะ
เป็นในตึกเลย
เข้าไปแล้วใช่ใช่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ขอบคุณใจเก้า
อยู่ตรงนี้เลยมุมนี้เลย
ระวังโดนต่อยนะ
น็อก เอ้ยเบอร์สามไม่มาเลยวะเบอร์สามหายาว
สวย
เจอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ในเวนเอ็มโฟไม่มีนั่นไงนั่นไง
เจอคนว่ะในตึกนี้
เดี๋ยวก่อนนะแกเดี๋ยวไปหา แป๊บนึง ขอเวลาสักครู่นะ
เอ๊ะหายไปไหนแล้ว อุ้ยหล่น อยู่ไหนวะ
มีบักกี้มาวะ
เอ้าหล่นอีกแล้ว นั่งเงียบเลยวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ อุ้ยเลือดไม่เต็ม
เสียงหลุดเหรอ
เออไม่เห็นเป็นตัวเลย เนี่ยมันโอ้ยอยู่นี่
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
<laughs> วิ่งไปแล้ว โอ้ยกันนิ่งเกิน ดีนะถือดาบเข้ามาเมื่อกี้
มึงอย่ามึงอย่า
นิ่งมาก
เกือบสวยแล้ว ไม่ใช่แม่งของมันเอาไม่ได้ได้ไงประเด็นอ่ะฆ่ามันอ่ะ
เอาไปได้ถ้าฆ่าเพื่อนเฮ้ยมีคนเก็บไอ้ดอปตัวนึง ตรงกล่อง airdrop เลย 2ตัว
เจอแล้ว
กล่อง airdrop 2ตัว
น้องช้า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 
ไปไปไป
ช้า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 
ช้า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 
มากลับบ้านนี่กลับมา
พุ่งชนไปเลยก็ได้นะรถติดปืนรถติดปืน เอ้าขับรถสวนออกเอ้ยไม่ใช่คนละตัวแล้ว เอ้ยไปหมดหมดหมดไล่รถไล่รถไล่รถUMP กินนิ่ม
หมดปะน่ะ
ไม่รู้ดิตัวนี้น็อกปะ
น่าจะหมด
มันขับรถพุ่งมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยคนละตี้ปะเนี่ย
เกลี้ยง
ใช่เหรอ
โอ้โหคุณภาพแล้วนะเพื่อน โกซงโกซ่าเนี่ย
ฟาร์มัดวะ
โอ้โหของเพียบไอ้เหี้ย
ฟาร์มาชูติคอล
จุกจุกรวยรวยรวย
เฮ้ยมีลูกซองไหม มีปืนรองอันใหม่ไหม
เวลาไล่ฆ่า เวลา
โอ้ชักกระสุน
เจ้า
เฮ้ยมี
ช้า
ขึ้นไปบนหลังคาได้แล้ว
ตัว
เกิน
มีนอนอยู่
โอเคบ้าน โอเคมันขึ้นไปบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคามันเขียว ไอ้เหี้ยแล้วกูกระโดดลงไอ้เหี้ยกูเกือบตายสัตว์
มันนอนอยู่นะ
นอนอยู่ไหนอะ
นอนอยู่หญ้าเลย ใกล้ๆ airdrop
ย่าใกล้ๆดอก
มันยิงมาว่ะมันยิงมาว่ะ
อ๋อนี่ไงมันขับรถมานอนนี่เหรอ
เพื่อนบนหลังคามันมีเนี่ย มันเขียวเนี่ยเบอร์สี่
อุ้ย ใครยิงรถเรา
เมื่อกี้ไม่ใช่แต่ขอขึ้นไปบนหลังคา งั้นหมอบอยู่นะ ผมน้องก็หมอบลงเกินตัวมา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 เนาะ
อีกตัวอีกตัว อันนี้หมดอันนี้หมด
เนี่ยน่าจะจอดเนินนะบ่น่ะเหมือนรถอะ
แต่ตัวนอนอยู่หญ้า
น้อยดอกมีปะ
ไอ้ดอกมาหาไม่เจอ
มาผม
พอกระสุนเขียวหน่อยดิ
เฮ้ย คมไปไหมคมไปไหม
โหไม่ได้เลยเหรอ ไม่
เออ
โอ้ยบักกี้ไปที่มันเหรอเอาน็อก เอาได้คิวเลยบักกี้ไปทิมไปยิงช่วยมันเฉยเลย
ไอ้ก็ตกไปสัตว์เอ้ย โหด้านข้างบ้านนี่แม่ง ตกตายห้อง
แสดงว่าไอ้บ้านนี้ขับรถ buggy ออกไปเหรอเนี่ย น่าจะใช่นะ บ้านนี้ออกไปละ เอามี airdrop ใหม่ด้วย
Marked a location. Marked a location.
แต่ตั้งแต่เมื่อกี้ลงตั้งแต่เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เออเพิ่งเห็นเลยดิ อุ้ยเกือบหล่น
ของไอ้ดอกวะ
เจาะ buggy มาก่อน
โอ้ MG กับบาเลตอะเพื่อน
no no no
ของมันโคตรดีเลยว่ะ
มีฟาร์มาสแล้ว
ประมัดมาแรงเพื่อน
เฮ้ย นี่แหละ จบเกมแล้ว ถือตัวนี้แหละจนจบเกมเลย <laughs> ไม่เอาใครเหรอคนเหรอ ลาดเลยหนึ่งนัด <laughs> กำหมัดเลย ภาษีกำหมัดเลย <laughs> อุตส่าห์บรรจงเคาะ เหลือ3ละ เหลือตี้บนนั่นแหละ เอาวงไปหามันนะเพื่อน ต้องขับรถไปที่ตรงนี้ รอดไหม
ความ คิดก็มาถึง
Watch out!
รอดป่าวะลองมาร์คดูสิ
มีตีแรงไหมวะเออแรง
Watch out!
อ้อมหลัง
ไม่รอดอ่ะ ต้องไปชิดใต้เนินมันอ่ะ
ตรงห้องน้ำรอดวะนะไม่รอด อ้อมขวาไปก็ได้นะผมไปแล้วนะผมไปปะ
เฮ้ยมันจะวิ่งกลับมาคืนแล้วอ่ะ
เติมน้ำให้เต็มนะ
ไปขวาเหรอเพื่อน
จะได้วิ่งไวๆ
ขวานู่นเลยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย มันขี่รถถังว่ะ เตรียมตัวระเบิดรถถังมันเลย
ใช่ใช่
อุ้ยอยู่บนเนินนี้เลย
ไปสิวะนะเวอร์สิ
ฆ่ามันไปไม่ได้ สวย
เพราะมันยิงมันก็เจ็บเลยสัตว์
รถถังไปไหนละ
ตีแม่งเอาไปแล้วเวอร์เวอร์
นู่นขับรถถังไปนู่นแล้ว ขับรถถังทิ้งเพื่อนเลยวะ เอาคนละตี้เหรอ
ก็อยู่ไหนวะ
อ้าว เหลือตัวเดียวข้อล่อ
เอ้ยแล้วมันขับรถทางไอ้เหี้ย
กินไก่แล้วหรือเปล่า
ขับรถ
เอ้ยกินต้องชนรถถังมันว่ะ
ติด
เสยดากมันหน่อย
เออเออ
เรียบร้อย กินไก่
We are number one.
เยี่ย
รถถังหลบเลย
<laughs>